สวัสดีค่ะ วันนี้มา swatch สี lip liner ให้ดูนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ยี่ห้อ ก็คือมี Catrice นะคะ Catrice จะมีทั้งหมด 3 แท่งนะคะ ต่อมาเป็นของ Wet n Wild นะคะ มีอยู่แท่งเดียวนะคะ แล้วก็Essence นะคะ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย 3ทั้งหมดนี้นี่คือจะมี 5 สีนะคะ ซึ่งก็พยายามจะซื้อให้มันไม่ซ้ำกันนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เริ่มจากสีที่คิดว่าน่าจะอ่อนที่สุดนะคะ เราว่าน่าจะเป็นของ Wet n Wild ดูอย่างนี้เหมือนจะเข้มแต่เราว่ามันอ่อนนะ ชื่อสี เนี่ยนะคะ E712 Willow อะไรสักอย่างนะคะ เริ่มเลยดีกว่า ขออนุญาตนะคะ แท่งมันยาวอ่ะ ส่องกระจกยากมากเลยชนตลอด นี่นะคะของ Wet n Wild สีจะออกแบบเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ความติดทนก็ประมาณนึงนะคะ ก็โอเคอยู่ พอได้อยู่ แต่ว่าไม่เคยทาทั้งวันนะคะ แต่กินอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่หรอก คืออย่างที่เห็นว่าแท่งมันยาวมากเลย ตอนเราทานี่คือชนตลอด เป็นข้อเสียของมัน ซึ่ง ไม่แคร์ ค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะ พอลบออกมาแล้วคือสีปากเราค่อนข้างจะคล้ำนะคะ ต่อมาเป็นของ Catrice บ้าง เฮ้ย Essence นี่ เรามี Essence 2แท่งนี่นา โอเค Essence ไว้ที่หลังแล้วกัน เอา Catrice ก่อน อันนี้นะคะ พยายามหาชื่อสีชื่อเบอร์ อันนี้นะคะชื่อ เห็นไหมเนี่ย Upper Brow Size นะคะ คือชื่อสีดูตรงนี้นะคะ ข้างล่าง ทาเลยเพื่อความรวดเร็ว นี่นะคะของ Catrice สีก็ ออกจะเข้มนิดนึงอ่ะ เป็นนูดเข้มๆ นี่นะคะ Upper Brow Size ค่ะ รู้สึกเฉยๆกับสีนี้นะ เรารู้สึกว่า คือเป็นคนที่ชอบลิปที่สีอ่อนกว่าปากอะนะคะ นี้สีมันเข้มพอๆกับปากเราเลย แต่สีมันก็ ดูดีกว่าหน่อย เรื่องความติดทนเราว่า ก็ พอประมาณ ก็ไม่เคยทาทั้งวันเหมือนกัน แต่ว่าทาแล้วทาลิปตัวอื่นทับก็ ทำให้ตัวลิปตัวอื่นเนี่ยติดทนมากขึ้นนะคะ ลบค่ะ ต่อไปนะคะ Catrice ตัวต่อมาคือชื่อสี เฮมอคคาเดเมีย เฮ้อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ ดูสีกันเลย นี่นะคะ สีของ Catrice 020 เฮมอคคาเดเมียเฮ้ สีแบบว่า เป็น lip liner ที่สีเข้มอะ ทั้งสองสีเลยของ Catrice เรารู้สึกว่า มันเข้มมากเลยอะเราไม่สามารถ match สีของมันกับลิปสติกที่เรามีอยู่ได้ ซึ่งลิปของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีโทนนูดนะคะ คือมันเข้มอะแล้วพอมันเข้มกว่าปากจริง คือเราอะเป็นคนที่ชอบ ริมฝีปากที่อ่อนกว่าปากจริง เพราะว่าเดิมก็ปากคล้ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ออกแนว dark เลยเนาะ ลบค่ะ ค่ะเป็นของ Essence นะคะ ชื่อสีนี่นะคะ ดูง่ายหน่อยอยู่ตรงปลายแท่งนะคะ 04 Honey Bun นะคะ ทาเลยค่ะด้วยความรวดเร็ว นี่นะคะ สี Honey Bun คือดูอย่างเงี้ย คิดว่ามันจะแบบว่า อ่อนๆใช่ไหม แต่พอทาแล้วแบบเข้มเลย หรือว่าเป็นเพราะพื้นปากเราเข้มด้วยเนาะ ดูสิ เนี่ยเทียบ นี่นะคะ คือเท่าที่ทามารู้สึกว่าเนื้อของ Essence เนี่ย นิ่มที่สุดนะคะ แต่โดยทั้งหมด3ยี่ห้อนี้เรารู้สึกว่าเราชอบ Wet n Wild นะคะ เนื้อของ Wet n Wild แอบรู้สึกว่ามันติดทนกว่าอันอื่นๆนิดนึงอะ นี่นะคะ Honey Bun คือแค่นี้ปากก็ย่นแล้วอะค่ะ ดูสิ เอาเติมหน่อย ขอบลบแล้ว ค่ะ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลย สีแบบหวานเลย อยากปกติเป็นคนที่ไม่ได้ทาสีชมพูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็อยากลองบางอารมณ์ แล้วก็อยาก ฉันอยากหาสีชมพูที่มันใช่ฉันนะ ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเท่าไหร่นะคะ นี่ชื่อสีนี่นะคะ 12 Wish Me a Rose ค่ะ ขออภัยนะคะที่เล็บเยินนิดนึง <laughs> ไม่นิดนะคะ ว่าจะทาใหม่วันนี้ คือแบบสีมันแบบ เอ้ยเนื้อมันนิ่มมากดูสิ ทาแล้วแบบอะไรวะ <laughs> คือแบบมันเป็นติ่งออกมาอย่างนี้เลยอะ ทายาก ทายากแต่ว่ามันไม่เจ็บปาก
เมื่อเราพบสบตาเรานั้นถูกใจเมื่อเธอนั้นจ้องมาตัวฉันหวั่นไหวอะไรก็คงไม่สำคัญจริงไหม
ดูสิอะไรเนี่ย เวลาใช้นะคะ อย่าให้มันแหลมมาก
ต่างกันเราไม่ต่างใจแค่ฉันเกิดเร็วก็จะไม่ทำไรแค่นั้นมันคงไม่ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้
เธอต้องการอะไร
นี่นะคะ
จะหาให้ดังใจ
คือแบบจากเมื่อกี้แหลมๆนะคะตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
แค่ขออย่างเดียวอย่าหลอกกันให้เสียใจ
ด้วยความที่มัน
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
นิ่มมากนะคะ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้
สาม เสร็จประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมี
ขอบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นสาวที่
กันดูคงเข้าที่หนึ่งสอง
ไม่ได้ผิวขาวนะคะ แต่ก็ไม่ได้คล้ำมาก คือเรียกตัวเองว่าผิวสองสี ไม่รู้เรียกถูกเปล่าเนี่ย ให้ดูนะ
มองตากันแล้วเข้าใจ
นี่นะคะ Wish Me a Rose ค่ะ ชมพูเชียร์ ซึ่งมันไม่ใช่เราเลย
อย่างที่
ก็เอาไว้ทาขำๆนะ แท่งละ65 บาทเอง เอามาลอง
จะให้เธอผ่านไปได้อย่างไร
มันทายาก
ก็อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
โอเค
แล้วเข้าใจ
คนขาวน่าจะทาสวยนะคะ สีนี้
สามผ่านได้เสร็จประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมีจะคบกันดูคงเข้าที่
ชมพูมากเลยอ่ะ เราจะไปทากับอะไรล่ะเนี่ย
นี่แหละที่ มองตากันแล้วเข้าใจ
เอาละค่ะ ทีนี้จะมาสรุปนะคะ ว่าเราชอบ
กันแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ
สิ่งไหนมากที่สุดนะคะ เรื่องของเนื้อก่อน คือเนื้อสัมผัสเนี่ย ตัวเอเซนส์เนี่ย นิ่มนุ่มเวลาทานี่คือทายากมาก อย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ ทาแป๊บเดียวคือแบบปุดเลยอะ แล้วแบบพอทาแล้วมันก็ย้วยอยู่นั่นแหละตัวเนื้อ ส่วน Essence นะคะ เนื้อก็โอเคค่ะ ก็ทาง่ายในระดับหนึ่ง ความทาง่ายWet n Wild เนื้อก็โอเคค่ะ ก็ทาง่ายในระดับหนึ่งเหมือนกัน คือ2ตัวเนี้ย เรื่องเนื้อสัมผัสคือเรารู้สึกเหมือนกันนะคะ ต่อมาเรื่องราคานะคะ Essence เนี่ยคือ 65 บาทก็จริง แต่แท่งมันน้อย แล้วมันก็แบบ ถ้าคนที่ใช้บ่อยๆอะค่ะ มันก็จะหมดไว ลองเทียบดูกับ Wet n Wild นะคะ คือ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยอะก็ครึ่งๆอะนะ อันนี้ 99 บาท ส่วนตัว Catrice นี่รู้สึกเหมือนจะ100ขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจอะ125 หรือว่า100ปลายๆ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยนะคะ ส่วนเรื่อง pigment นะคะ ก็ใช้ได้ทั้ง3ตัวเลย pigment ดีก็สามารถปิดสีปากได้ดีนะคะ เนื้อของ Catrice เนี่ยคือจะนิ่มๆหน่อยจะนิ่มๆกว่าตัวอื่นหน่อยอะค่ะ คือทาแล้วแบบมันเป็นเนื้อออกมา มันไม่ได้แบบว่าแนบไปกับปากนะคะ ของ Wet n Wild นี่จะแนบไปเหมือนเป็นเนื้อปากมากที่สุดนะคะ ในความรู้สึกของเรานะคะ สรุปแล้วถ้าถามเราชอบแท่งไหน คือเรารู้สึกชอบ Wet n Wild ที่สุดนะ แต่สียังไม่โดนใจเท่าไหร่ คือหา lip liner มานะคะ ยังไม่มีสีไหนที่ถูกใจเลย คือเป็นคนที่ไม่ได้ทา lip liner บ่อย ไม่ค่อยได้ใช้ lip liner นะคะ คือก็อยากลองของ Counter Brand ดู เอ้ยไม่ก็อยากลองของ Counter Brand ดูเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้ใช้ เราก็เลยซื้อ Drugstore มาเล่นนะคะ ก็สรุปประมาณนี้ ถ้าในบรรดาพวกนี้เราก็จะชอบ Wet n Wild มากที่สุดค่ะ